ไปละพี่น้องขึ้นดงละคนเฒ่า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สองสาวหนุ่ยพันธุ์พื้หาของป่าด้วยค่ะมื้อนี้อยู่ในป่าในดงคือเก่าล่ะค่ะ หากินหาอยากกะฮู้คือเก่า อ่ามันบ่ทันมีฝนเนาะค่ะ แม่งหน่อยต้อมต้าพี่น้อง แม่งหน่อยหลายหลาย ไปค่ะเฮาไปลุ้นกันว่ามื้อนี้เฮาสิหมานบ่หมานเด้อค่ะ การถ่ายทำก็คือเก่าล่ะค่ะกลเองถ่ายเองนะคะ อาจสิบ่สมบูรณ์แบบปานใดแต่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันในเด้อจ้า อ้าวหอดไม้เฮาล่ะค่ะพี่น้อง โหแรกแหกหมานเด้อค่ะเอาลองมากลมึงว่าสิหมานบ่หมาน โอ้ย กล่องอนาถา เอาเลยกับต่อเลย อืมอืม เจ๊พันไหลก้นมองได้ก็ได้ด้วย บ่อึดแต่มองสิกล กลได้บ่อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> บ่มีแห้ง เสียงนั่งกึกๆนี้คือหากใหม่เด้อเสียงหากใหม่ อืมพี่น้องเอ้ย ตัวว่ามันง่ายเต้ จกบางง่ายไปได้เด้อค่ะ จกบางง่ายไม่ได้นะ เพราะว่ามันมีแมงงอด เจ้าแมงงอดบ่ เอาหูนี่ คือบ่เห็นว่ะ อ้าวคือบ่เห็นจักเทือหมา เอาหูแหลกกับสิฟ้าวเลยบ่ น่ะมันบ่ว่าอวดกันล่ะ มาตรฐานคือเก่าพี่น้อง ซับ ตัวแหลกแหกหมานแม่หมานมาเด้อแม่หมาน อยู่จักโตน้องหูหนึ่งนี่ ก็เห็นตัวเดียว ถม อ้าวหูนี่บ่ซับพี่น้อง ถือว่าเก่งเติบ ดินมันแข็งมันแกนแห้งนะ ดินมันแกนแห้งเพราะมันแกนแห้งมันก็สิเผลอซับเด้อค่ะ นี่มันนอนเซาแหบแหบแหบอยู่พี่น้องตัวเนาะ เห็ดเขาได้อมึง ได้อีกแล้ว มันไปยังไง ไปยังไง
มาบอกป้าอู้สินี่
จะไปแบบไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยสิ
มีป้าอู้อยู่ในนี้นี่
มื้อนี้ลงมาเร็วพี่น้อง เดี๋ยวมาขายอีนูน เพราะว่า ลูกค้าเพิ่นสิมาซื้ออีนูน ก็เลยลงมาก่อน ไว้ค่ะช่วยเพิ่นนับให้เพิ่น พี่น้อง ทั้งหมดนี่ห้าร้อยโต้เด้อค่ะ ห้าร้อยโต้ เดี๋ยวลูกค้าเพิ่นสิมารับ นับไว้แล้ว นับใส่ตู้เย็นไว้ ถ้าบ่ใส่ตู้เย็นไว้มันสิตายเด้อ ถ้าเอาไว้ทั้งนอกนี่คือตาย ถ้าสิเก็บไว้คือเก็บไว้ในในตู้เย็นเด้อค่ะ ตู้เย็นช่องธรรมดาบ่แม่นช่องฟรีซเด้ แต่ที่นี่ก็ ถ้าถ้ามันตู้เย็นมันเย็นแห้งมันสิพากันนอน มันสิพากันนอนเด้อค่ะ
ตาหนองมาเด้อมันฮ้อน
บักจัดเปิดก็หายเด้อ จักไปเล่นทางใดบุค่ะ